สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปนะครับสำนวนในภาษาอังกฤษ EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จัดเต็มนะครับให้จำนวนนะครับ 10 idiom เหมือนเดิมนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับ actions นะครับ speak louder than words นะครับ หมายถึงการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูดนะครับ ตัวอย่างการใช้ประโยคนะครับ If you really care about the environment นะครับ If you really care about the environment นะครับ show it. Actions speak louder than words นะครับ ถ้าคุณสนใจสิ่งแวดล้อมจริง ๆ แล้วก็นะครับ แสดงออกมาให้เห็นสินะครับ การกระทำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูดนะครับ เจ๊ว่าผมตรงกลางเนี่ยนะครับ จมูกยืดออกมาเลยครับ เป็นพินอคคิโอนะครับ คือขี้โม้นั่นเองนะครับ เอาละต่อไปครับ Add fuel to the fire หมายถึงทำให้สถานการณ์นะครับแย่ลงนะครับ เจ๊ว่าผมเนี่ยนะครับราดน้ำมันใส่ในกองไฟนะครับ เอาละการใช้งานล่ะนะครับ Criticizing him in front of everyone only add fuel to the fire นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์เขาต่อหน้าทุกคนเนี่ยนะครับยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายลง แย่ลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ การที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครต่อหน้าผู้คนเยอะๆเนี่ยนะครับทำให้เรื่องราวเนี่ยมันแย่ลงไปมากกว่าเดิมอีกนะครับ ต่อมาครับผม all ears นะครับ หมายถึงตั้งใจฟังอย่างเต็มที่นะครับ จะเห็นว่าผมตรงกลางเนี่ยนะครับ มีหูเนี่ยเต็มเลยครับรอบตัวเลยนะครับ คือหูเยอะมากๆนะครับ การใช้งานล่ะนะครับ Tell me about your trip. I'm all ears นะครับ เฮ้ย เล่าให้ฟังหน่อยดิว่าไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างเนี่ยเพราะฉันพร้อมฟังเลยเนี่ยนะครับ I'm all ear เนี่ยเราสามารถจะพูดได้แบบโต้ๆว่า เอ้ย โอเค เล่ามาเลยจัดมาดิกำลังฟังอยู่พี่ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ประมาณนั้นคือหูเยอะเลยครับ เอาละครับ ต่อมาเลยนะครับทุกคน Bite the bullet นะครับหมายถึงว่าทำสิ่งที่ยากหรือไม่อยากทำนะครับเห็นว่าเนี่ยผมกำลังกัดนะครับ ลูกกระสุนนะครับ ยิงมาแล้วผมก็กัดนะครับใช้ฟันกัดเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แล้วก็อย่าไปหาทำนะครับทุกคน การใช้งานนะครับ She knew the surgery would be painful, but she decided to bite the bullet and go through with it นะครับ เธอรู้นะครับว่าการผ่าตัดเนี่ยมันต้องเจ็บมากๆเลยนะ ต้องเจ็บแน่นะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยอมนะครับ ยอมกัดฟันนะครับ เข้ารับการผ่าตัดนะครับ Bite the bullet เนี่ยก็คือประมาณว่าทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำอ่ะ หรือว่ามันยากนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะทำสิ่งนั้นนะครับ โดยที่เราไม่ลังเลนะครับ ประมาณว่ากัดฟันสู้นะครับ ถ้าแปลเป็นไทย ต่อมาครับ Catch someone red-handed นะครับ หมายถึงว่าจับได้คาหนังคาเขานะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจับได้คาหนังคาเขานั่นเองนะครับ ตัวอย่างการใช้งานล่ะนะครับ The police caught the thief red-handed while he was trying to break into the car นะครับ ตำรวจนะครับจับโจรได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ ตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะพยายามงัดรถนะครับ คือจับแบบ red handed คือมือเนี่ยแดงเลยนะครับ ถ้าเป็นสำนวนบ้านเราก็คือแบบโอ้โหกำลังจะ เลาะเนื้อควายเลาะเขาควายเลยครับมือเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มเลยนะครับ ประมาณอย่างนั้นนะฮะต่อมาครับ Give it a shot นะครับ หมายถึงลองทำดูนะครับ หรือว่าถ้าย่อยมันสั้นลงก็คือ try นะครับ try it นะครับ คือการทดลองการลองทำนะครับแต่ give it a shot เนี่ยเป็นสำนวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าใช้งานยังไงนะครับ We might not finish on time, but let's give it a shot นะครับ เราอาจจะทำมันไม่เสร็จตามเวลาหรอกนะ แต่ว่าก็ลองทำดูเถอะนะครับ ที่จริงเราสามารถที่จะละนะครับ give it a shot เนี่ยให้กลายเป็น let's try it นะครับ คือเราอาจจะทำไม่ทันหรอกแต่ว่าเราก็ลองดูนะครับ แต่ว่า give it a shot เนี่ยเป็นสำนวนที่ทำให้เวลาเราพูดเนี่ยมันมีความเข้าใจในภาษานะครับ เพิ่มสีสันในการพูดนะครับ ให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค give it a shot นะครับ ลองทำดู ต่อมาครับ Go with the flow นะครับ คือปล่อยไปตามธรรมชาตินะ เห็นผมไหลมาตามแม่น้ำนะครับ Go with the flow คือปล่อยไปตามธรรมชาติ ตัวอย่างการใช้ประโยคล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ Instead of stressing about every detail นะครับ just go with the flow and enjoy the party นะครับ แทนที่จะกังวลไปกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุก detail เนี่ยนะครับ เราก็แค่ปล่อยไปตามน้ำนะครับ แล้วก็สนุกไปกับปาร์ตี้ดีกว่านะ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะ ประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สนุกกับปาร์ตี้ดีกว่า Go with the flow นะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ต่อมาครับ Feeling blue นะครับ หมายถึงรู้สึกเศร้านะครับ Feeling blue นะครับ รู้สึกเป็นสีฟ้านะครับ <laughs> คือสีฟ้าเนี่ยนะ blue เนี่ยนะครับ เราสามารถจะนำไปใช้ในการพูดถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเศร้าหมองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใน EP หน้าๆนะครับ Feeling blue นะแปลว่ารู้สึกเศร้านะครับ การใช้ในประโยคล่ะนะครับ I'm feeling blue because my best friend moved away to another city นะครับ ฉันเนี่ยรู้สึกเศร้านะครับเพราะเพื่อนสนิทของฉันเนี่ยครับย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับเลยรู้สึกเศร้านะ Feeling blue ถ้าเราตัดออกแปลเป็นคำง่ายๆ คืออะไรครับทุกคน sad นะครับ คือเสียใจ sad รู้สึกเศร้า อย่างนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Eat your words นะครับ คือยอมรับว่าสิ่งที่ทำไว้เนี่ยมันผิดนะครับ หรือว่าถอนคำพูดประมาณอย่างนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมผมกำลังจะทานอาหารนะครับ ในจานเนี่ยเขียนว่าผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ นี่คือผมกำลังจะกินคำพูดของตัวเองนะครับ Eat your words นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ว่าเราใช้งานยังไงนะครับ You will have to eat your words when you see how well she does on the exam นะครับ คุณจะต้องถอนคำพูดนะครับ เมื่อคุณเห็นว่าเธอเนี่ยทำคะแนนได้ดีขนาดไหนนะครับในข้อสอบ ในการสอบเนี่ยเธอเนี่ยทำคะแนนได้ดีขนาดไหน คุณจะต้องถอนคำพูดของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือ eat your words นะครับแบบเดี๋ยวก็รู้ว่าคุณจะต้องถอนคำพูดตัวเองหรือเปล่านะครับ ยอมรับว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันผิดนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของคลิป idiom นะครับ EP 2 นะครับ ก็เป็นสำนวนที่มีการใช้อยู่นะครับในชีวิตประจำวันนะ ผมก็พยายามที่จะคัดนะครับสำนวนที่มีการใช้อยู่จริงๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจนะครับเวลาชาวต่างชาติเนี่ยสื่อสารหรือว่าเวลาเราไปดู คลิปนะวิดีโอหรือว่าอ่านหนังสือของชาวต่างชาติเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจว่าอ๋อเขาพูดถึงอะไรนะครับ bite the bullet เขาอาจจะไม่ใช่กระโดดเอาฟันไปงับกระสุนจริงๆนะครับ แต่อาจจะหมายถึงว่าพยายามนะครับกัดฟันทำสิ่งบางสิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ เอาล่ะ ในส่วนคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สามารถที่จะไปดูคลิปอื่นของผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ